สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหล่าน้อยอุ๋งอิง และก็ เอฟ ซี บอสโจ หัวใจตหัวใจนักสู้นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ทั่วไปที่เข้ามาชมในช่องของป๋าดาก JO ทู Official ป๋าดาก JO ทู Official ก็ขอรายงานตัวคือเก่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็อาจจะมาเวลาไหลเลี่ยงกันนั่นแหละใกล้เคียงกันกับทุกมื้อที่ผ่านมานะครับมื้อนี้มาในชุดออกกำลังกายนะครับมาในชุดออกกำลังกายกะพามาพบพี่พ่อน้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับมื้อนี้นะที่ว่าเรื่องประเด็นมือประเด็นเสียงไหลของอีหลาที่ไหลไหลบ่ไหลก็ซ้ำแล้ว ถามว่าผู้เสียงผู้เสียงบ่ไหลดังซ้ำคนเสียงไหลบ่ตอนนี้นะเอาซุ่มเสียงบ่ไหลมาแข่งเลยนะเดินนี่แหม่นะเอาซุ่มเสียงบ่ไหลมาแข่งกับอีหลานั่นน่ะผู้ใดดังกว่ากันผู้ใดได้ผู้ใดได้เงินหลายกว่ากันแต่ละติบแต่ละติบแต่ละแต่ละแต่ละงานนี่มาไล่หน้าเวทีนี่ผู้ใดหลายคะแนนกว่ากันเอามาแข่งกันเบิ่งในนะผู้ใดปั่นผู้ใดขึ้นมาเสียงบ่ไหลนี่แหมนะคือศูนย์แท้มันยากหยังน้ำเสียงไหลกระดอกกระเดียแท้นะนะครับมันมายากหยังกับเสียงไหลบ่ไหลมันมันไปหนักกับบ้านผู้ใดก็อยากฮู้นั่นนี่เออเจ้าบ่มักเจ้าก็อยู่ซื่อๆเจ้าบ่มักก็บ่ต้องเว้าเฮ็ดเอาไอ้คือแขวทั้งเทิงน่ะบ่ต้องขยับบ่ต้องเว้าคันบ่มักให้ผู้เขามักเขาเบิ่งเขาส้มเสยของเขาเขาดูแลของเขาพวกเจ้าบ่มักกันนี้ออกไปไกลๆไปไกลๆออกไปออกไปคนละเส้นทางซุ่มบ่มักนั่นอืมก็บ่แล้วบัดที่นี่ก็บ่ต้องมาเว้ามาของแวะเจ้าสิเป็นผู้ใดมาก็ซ้ำเจ้าสิเป็นหยังก็ตามเออเอาตั้งสั้นละคือหมายว่าบ่ต้องมาเว้ามันเป็นประเด็นอย่าอย่าแสดงกล้ามดากคันมันบ่ดังแล้วแสดงกล้ามดากอยากดังมันบ่แม่นอืมมันไม่ใช่นะครับผู้เขามักพ่อพ่อแม่เขาผู้เขาดูแลเขาดูแลเขาหุ่มเขาหอมอยู่แม่นพวกเจ้าเว้าจังใดก็ซ้ำก็คือเก่านั่นล่ะ นั่นพวกเจ้าจังไดก็คือเก่านั่นล่ะ ของเขาได้หักกันไปแล้วมันเริ่มมัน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 เศร้าหักง่ายๆบ่ได้ดอก เออ ก็เว้าให้ฟังว่า ถ้า ไม่ชอบ อย่ามาแสดงกามดากบ่ต้องมาเว้าเจ้ามักผู้ใดเจ้าไปเชียร์เอา เจ้าบ่ต้องมาเปรียบเทียบเปรียบเปยหรือผู้ใดก็บ่ต้องมาเปรียบเทียบเปรียบเปยกัน มันต่างคนต่างนั่นกันก็บ่ต้องมาเว้า มักไผก็เชียร์ผู้นั้นบ่มักก็บ่ต้องเชียร์บ่ต้องบ่ต้องไปนั่นเขา ทัวร์ลงติล่ะ หลายหลายขั้นบ่ทัวร์ลง นะ ก็สิหลายขั้นนี่ดอกตัว บอกแล้วอย่าว่ามาเล่นกับ ระบบ ระบบนี่เขาแข็งแรงเขาแข็งแกร่ง พ่อพ่อแม่เขาแข็งแกร่ง เขานำเจ้าบ่มีหม่องอยู่เด้ นะ ก็บอกไว้ซ้ำนี่ล่ะ ลูกตัวข่อยตัวข่อยก็ฮักตัว เจ้าว่าฮักก็ตามเจ้าแล้วมันสิไหลบ่ไหลก็ตามมันเป็นหยัง ม่วยขี้กลัวตัวข่อยก็ว่าทองคำมือเก่าตัว บ้า สั่งมาหาว่า เนาะพี่น้อง นำยองอีกนี่เด้อ อย่ามาสลอสแลหลาย เนาะพี่น้องเนาะ ลูกสาวไผลูกสาวมันมักไผมักมันก็บ่ต้องมาว่ากัน บ่ต้องมา ว่าให้เขาเสียหายนู่นนี่นั่น นะ พ่อพ่อแม่แม่ปกป้องลูกคือเก่าล่ะ ดูแลอีหล่าคือเก่าปกป้อง นะครับก็ถือว่าก็เอา เอาซ้ำนี่ละพ่อได้ด่าพ่อได้จม ศูนย์ ก็หวังว่า เอฟ ซี แฟนคลับ สาวน้อย เอฟ ซีล่ะ คือที่ศูนย์คือกันกับข่อยนั่นล่ะ เนาะ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่สาเกิน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ใจหายกับศูนย์ก็ใจหายกับว่าซื้อละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ได้จักนาที ได้พอสามนาทีบ่ โอ้ด่าคนหานาทีพุ่นต้น เอา เอาซ้ำนั่นล่ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเมื่อเก่าสวัสดีครับ